ล็อกเกอร์ตัวหนึ่งแน่ๆโอเค
ครับ
หลังโล่
มีตัวทำลายโล่ได้ปะต้องแฝงแล้วก็ยัดเข้า
ทำลายโล่แล้ว ตัวละน้องตาย
ตัวให้รอบ
ฮอลเวเมนฮอลเวเมนตอนนี้ฮอลเวเมน
ห้องเล็กมีตัวหนึ่งนะ โนแมนพร้อมเดินปะ เอ้าเชี่ยกูโดนนะ เดี๋ยวโดนให้
อยู่หน้าแซนด์วิชตัวหนึ่ง
ต้องการ นักจังหวะเข้าเลยทั้งนั้นนะเอาไป ขอปะเออทำให้ดี ตายตรงนี้ให้หน่อยมีกล้องหนึ่งดูให้เออเฮ้ยหลังล็อกเกอร์บาดดัน ไป
ห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็ก
ห้องเล็ก
ไม่เจอเลยเลย
เมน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 ตรงห้องเมนแล้วก็ล็อกเกอร์
เมนตัว
เมนสองตัวล็อกเกอร์ตัวหนึ่ง
ปาดล็อกเกอร์
มีอีกมี
ไม่ลง
แซนด์วิชสองตัว
แซนด์วิชสองตัว
อีกตัว
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
อีกตัวอีกตัวแซนด์วิชที่เดิมที่เดิม
มันฟังเสียงอยู่ตอนเนี้ย
อุ้ย
เกือบไปเฮีย
เฮ้ย
ล็อกกระบ้าน
เฮ้ย
คุณมองเมื่อกี้เนี่ยผมเข้าไป
คลิปนี้ก็สนับสนุนด้วยร้าน Lemon Shop นะครับ ร้านรับเติมเกม อาร์ หก ราคาถูกราคาดี ที่มีโปรโมชั่นของเดือนกันยายนนี้ด้วยนะครับ ใครคิดจะเติม Battle Pass หรือว่าเติมซื้อ skin เนี่ย ยังไงก็ฝากร้าน Lemon Shop ไว้ด้วยนะครับ ลิงก์ก็อยู่ใต้ description เลยนะครับ Enjoy
เฮ้ยเขาซื้อ pro league แล้วว่าคนเนี้ย
แน่นอน
ใครซื้อ
ซื้อ pro league
เบื่อเบื่อคนรวยว่ะ
ไม่ได้รวยครับ เครดิตจากอันนี้เดี๋ยว
หน้าต่างซีซีเปิดแล้ว
มันเล่นกล้องอ่าตรงประตูซ้ายเว้ย
เปล่าไม่ไม่รวยเว้ยแต่ตังค์เหลือ
อันนี้พี่ไม่ได้อดรวยใช่ไหมพี่ครับ
ไม่ได้อดรวยนะแค่มีใช้
นี่มันด้านนอกกระดาษเหรอ มันจอดแล้ว
โอ้เชี่ยเนี่ยฮะ
ไม่ใช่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 
ทำไมมันอะไรผมนะ
แอร์อยู่เล้าแอร์ไอ้เล้าสองตัวเล้าสองตัว
One op four remaining.
ล่าสุดนอกกระดาษ
มันจอดไม่ได้นะ
ประตูกระดาษ
ประตู
ไป
เออสวย
Friendly victorious.
เมื่อกี้มันมีกล้องในไซต์นะเว้ย
เฮ้ย คนนี้เป้าสั้น อยู่ๆก็โดนหัวเฮ้ย
เงินเงินสามพัน
เราเราบอกนะบอกให้
You located
เข้าแล้ว
เข้าแล้วเหรอแผ่นเลย
โตละอ่ะใครตัวนึง
กิมมี่เอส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 
Standing.
ลัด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  เล่นช้ามาก
มามาสองตัวมาสองตัว ดันไปแล้วนะสามแยกสามแยกทางโน้นเลยที่มันตายมันก็ไปไปต่อแล้วใครเป็นอาลีบายรีบมาแฟงเลยทันทันทันสบาย
สองตัว
ไปทางกูใหญ่อะเจอเลย
Location has been compromised.
What? Oh! Oh my!
โอ้โหมันดันสู้เลย
What the fuck is that?
ไปแป๊บ
One four remaining.
อีกตัวหนึ่งอะไรอะ
ที่เดิม
ทางเดียวกันทางเดียวกันลูกสองลูกสองลูกสอง
ต้องดันหน้าจอวะมันตัดโดนดี
ก็อยู่ท็อปเมน
อ่ะก็ผมต้องเล็ก
หน้าจอหน้าจอตาย
ไม่จะตายจะตายจะตาย
ลองเมนนะลองเมนไม่ลองแล้วเดี๋ยวโดนให้
กลับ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 
มีโดนอยู่ล็อกเกอร์ตัวหนึ่งแล้วก็อยู่เมนตัวหนึ่งอยู่ด้วยกันอ่ะสองตัวมันรู้ว่าจะเข้าเข้าทางนี้จะเอาไงว่ามาเลย
ผมแฟดผมแฟดได้แล้วเดินขึ้นเมนได้ไหมแฟดนะแฟดนะแฟดแฟด
ล็อกล็อกเกอร์ต้องดันแล้วต่อปะ
ผมเคาะเคาะรอบ
โอ้ยอยู่นะที่ตัวนึง
โอ้โห
โอ้โหล็อกเกอร์ขวามือเฮ้ยห้องเล็กห้องเล็ก
Op four last stop standing.
ไลตี้ล่าสุด
ห้องเล็ก
ห้องเล็ก
drop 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 drop
มีกล้องเมนมีกล้องเมน
มีกล้องเมนมีกล้องเมน
เมนขึ้นเมนขึ้น
User is in fifteen
ท็อปพีอยู่
เข้า
นั่นเข้า
ล็อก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 
ล็อกอยู่
ประตูประตูเดินเดินเดินเอาเลยเข้า
Five seconds left.
โอ้
Op four eliminated.
My god
เอากระบะเอากระบะ
ไว้รอบหน้าเดี๋ยวผมบอกเลยว่าผมแย่พี่
เฮ้ยมีคนมา
Spotted by hostiles. Back.
โอ้
มุมเดิม
เฮ้ยผมซ้อม
โอ้
ลูนได้โนแมนนะ
ที่รูปทอปไปตรง
สรุปโดนแรมป่าได้ยังเฮ้ยเฮียนั่นนะ
พี่ผมรู้หมดแล้วน้อง
มักอยู่ไหนอะ
เล่นโดน
เสียงห้อย เสียงห้อยไม่รู้ไหน
ห้อยต่างใหญ่นะ
Op four located. Protect it. You have been spotted.
ใครจะตาย
Reloading.
ตาย
Op four last operator standing.
เอาการสุดท้าย
ขอได้เปล่า
กล้อง เอาดิไปดิ
อากาศซ้ายขวาบอก
ขวาขวาขวาขึ้นมาที่ซ้ายมือ ซ้ายมือ เจอเจอเจอ ไอ้เหี้ยรอกันเองแล้วตอนเนี้ย
มาพร้อมเลยพี่บวย
โอเคใครจะเล่นหน้าต่างใหญ่บ้าง
อยู่ด้วย
ไปโหนตั้งแต่ขวาสุดอะเอาไหม
ด้วยกันให้หมดอ่ะ
เอาไหมสามคนแล้วเลย
ซ้ายกลางอ่ะ
เอากูเลงกลางคนกลางเลงกลางคนซ้ายเลงซ้ายเอ้ยคนขวาเลงซ้าย
คนขวาเลง
คนซ้ายเลงขวา โอเค
Cross firing
กูจะอยู่ขวาโอเคไหมให้จองเลยให้จองที่เลย
ไอ้พี่ต้องอยู่ตรงกลาง
คนอะ upside down สอง
ไม่ตรงกลางไม่ดีกูไม่ได้ตั้งปืนไงคนตรงกลางต้องตั้งปืนเหรอ
ห้อยขวา
กูห้อยขวามึงอะซ้าย
โอ้ ตายมันเห็น
บักบักดนดนบักบักบักดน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 
โอ้
ชิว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 
พร้อม
สี่จูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเข้ามาได้ไหมพร้อมยังสามสองหนึ่ง
ใครเลยเฮีย
เดี๋ยวเห็นใคร
โอ้ย
มีใครอยู่หลังกระจกไหม
ไม่มี เอาในใจไม่พ้นในใจไม่พ้น
เฮียมัน drop ต่อหน้าเลย
ไม่โดนไม่โดน
เฮ้ยมันเข้ามาแล้ว
กูบอกแล้วมัน drop
คุณโดนได้อยู่
เฮ้ยมี อี วี อาร์ ด้วยนะ
เป็นเหรียญนะ
กูไปแล้ว
อยู่อยู่ reset ตัวหนึ่ง
ไม่นั่งไลฟ์ไซด์ไอ้สัตว์อยู่ข้างหลัง อยู่ซ้ายพี่เบิร์ดอยู่โรงเรียนฟอร์แผ่นเดียว ไอ้โดนดู
เดี๋ยวไปเดี๋ยวผมไปแพนซีโอ <laughs>
หน้าผมหน้าผมตัวท้ายอยู่กับแอด
ยิงเลยที่หนึ่งที่หนึ่ง ที่หนึ่งคุณต้องได้ที่หนึ่งไปยิงไปยิงมันไปยิงมัน
Let's go
ตอนนี้มาแล้วนะ
ปิงให้หน่อย
ไปไปเล่นไปเล่นในนี้หน่อย
มาช่วยหน่อยดิตอนนี้เข้าแล้ว
มาเข้าเอบีได้แล้วมาเข้าเอบีแล้ว
Changing mags.
เฮ้ยมันกระสุนนะ
Electro sensor active.
แพนเดี๋ยวยิงตัวแพนให้
ขึ้นได้
เมย์ขึ้นได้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  ระวัง hallway เสียง hallway หลุด
Op four last stop standing.
อีกตัวหนึ่ง อยู่ใน เอ วี ลาซิน เอ วี เสียงหลุดเลย
ผมดูกล้องทับแดงให้
โอ้
สวย
เกากาบา
โอ้ my fucking god how
ครับคุณบัวขอโทษเลยไอ้เฮ้ยบัคเข้าไหนเร็วทีม
กระลาไป
ทีมทีมฮะนั่นไงสวยโอเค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 
ซ้อนไล่กันแน่
ครบซองหรือเปล่า
เจะตาย
ไม่คิว
ห้องนอนเป็นวาเดนมีคนตักแล้ว
ทางการาช
ไอจะออกจิกเกอร์ตายแดงตัวหนึ่งมั้งกลางซีซีตัวหนึ่ง
ไปลบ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 
แคทบล็อกตายแคทบล็อกตาย
แคทแคท
แดงมีแดงชิ
วาเดนอยู่แคท
Defuser is now secured.
จะดูโฟนะตีแคท
ให้เข้าหาให้ให้เข้าหา
One op four remaining.
แล้วแล้วกระดาษตายไป
วาเดน
เสียงแคทไปแดงเสียงแคทไปแดง
แดงแดงละ
Yeah.
Op four eliminated.
Let's go team.
ไอ้เหี้ย
ไม่โดนหรอก
ชุบอยู่ชุบอยู่สองตัวไร้บาร์สองตัวไร้บาร์แอร์ล่าสุดมีนาย
เปียโน
Op four last
แอร์อีกตัวหนึ่ง
standing.
สวย
Op four eliminated.
เฮ้ยเอาหมดเลยเว้ยคมขนาดไหนวะเออคมก็ได้อุ้ย
ขับซ้ายเข้าเลยไปขับซ้าย
เอ้าโอ้โหเนี่ยไม่มีใครดูห้องแฟง
ลันเอาเมนบดี
เขาเลยอยู่หลัง
เขาอยู่ชั้นสองไม่มีอินโฟ
ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ตัวหนึ่ง
ล็อกเกอร์ตัวหนึ่ง
ล็อกเกอร์เพื่อนบีบแบบเป็นหลังโลแล้ว
หลังโล่หลังโล่
ชั้นสอง
อยู่ไดนิ่ง
ต้องแอบแล้ว
เฮ้ยหลัง
เฮ้ย เอ้า
เฮ้ยชีโบ
หลังไซดีฟอลตัวหนึ่งนะ
สองตัวในซ้ายเขาเล่นตัวเล่นอยู่นี่ปะ
ไซพี่
เฮ้ยสามตัวล้อผมอยู่บันไดหนึ่งตัวบันไดหนึ่งตัวบันได
Remaining. Op four
เฮ้ยไอ้เหี้ยยิงไม่ออก
Op four eliminated.
ไอ้เหี้ยกูยิงไม่ออก คือเหี้ยอะไรวะช็อตเนี้ยยิงออกอยู่เนี่ย กูกดยิงแล้วเว้ย แล้วไม่ออกทีหลังก็ตบ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นแน่
กองบ้านล้มหนึ่งกองบ้านล้มหนึ่งล้มหนึ่งกองบ้านล้มหนึ่ง
ไปเครื่องไปท้ายอีก
เย็ดเจ๊
อ่าฮะ
เย็ดเจ๊ตัวหนึ่งตัวท้ายในห้องเล็ก
โอ้หมด
ห้องเล็กไหน
เบ็ดเบ็ด
ห้องเล็กไหนมันอ่ะ
ซ้ายอยู่ไหน ซ้ายนี่ปะ
นั่นแหละ
ยับ
Bomb has been located.
ฮัลโหล
เบ็ด
ฮัลโหล
ห้องเล็ก
What?
Break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't so let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm take, take, taking.